จังหวัดลพบุรีจัดประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในจังหวัดลพบุรีครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนเมษายนครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี เพื่อบูรณาการการปฏิบัติงานระหว่างส่วนราชการในการรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยมีเรื่องของสถิติคดีอาญา ห้า กลุ่ม และสถิติรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรม การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี เรื่องยาเสพติด ด้านการปราบปราม สถานการณ์ความไม่สงบเรียบร้อย ความมั่นคงเกี่ยวกับสถาบัน ความมั่นคงกับการเมืองและพลังการเมือง ความมั่นคงเกี่ยวกับกลุ่มนักวิชาการ เอ็น จี โอ พระภิกษุ และสื่อมวลชน ที่มีความเคลื่อนไหวในพื้นที่ ความมั่นคงเกี่ยวกับกลุ่มวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีพลังงานและสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ และการก่อการร้ายสากล และความมั่นคงเกี่ยวกับการต้านยาเสพติดครับ